ไปเจอร้านอาหารในพิษณุโลกที่มีเมนูให้เลือกเยอะมากที่สำคัญคืออร่อยแล้วใครที่อยากได้ร้านอาหารที่บรรยากาศดีๆนะ
แล้ว
แนะนำร้านนี้มากร้านนี้เลยทุกคนไก่โวยวายเขามีทั้งโซนข้างในที่เป็นห้องแอร์แล้วก็โซนข้างนอกที่เป็นมุมถ่ายรูป
ร้าน ร้าน
feel คาเฟ่แบบนี้เลยทุกคนตัวมาถ่ายรูปคือ
แต่ง
work เลยแล้วเดือนนี้เป็นเดือนของวันแม่บิลมีสิทธิ์ลุ้นรับผ้าพันคอวันแม่แล้วก็กระเช้าดอกไม้น่ารักน่ารักแบบนี้ส่วนใครจะมาเป็นครอบครัวเขามีห้อง
แล้ว ทุก ส่วน
p r i v a t ไว้รองรับด้วยนะทุกคนหรือว่าจะชวนเพื่อนมาเขาก็มีบอร์ดเกมไว้ให้เล่นด้วยนะทุกคนเราเห็นเขามีโซนด้านนอกเราก็เลยเลือกนั่งโซนด้านนอกวันนี้ส่วนของเมนูเขามีเยอะมากพวกเมนูสเต็กข้าวแกงกะหรี่หรือว่าเมนูพวกสลัดเขาก็มีครบวันนี้คือเมนูทั้งหมดที่เราสั่งมาถ้าใครตามเรามานะ
หรือ แล้ว ใน แล้ว
สั่งตามนี้ได้เลยนี่จะเป็นผัดผักบุ้งฝอยแล้วก็ยำวุ้นเส้นทะเลเดือดวันนี้คือแนะนำมากปลากระพงทอดน้ำปลาปลาคือแน่นมากทุกคนแล้วมันกรอบอร่อยอันนี้คือกินโคตรเพลินเลยเมนูนี้ชื่อเลิศมากมาม่าต้มยำไฮโซเบอร์ใหญ่บน
อัน แล้ว เนื้อ เม ข้าง
on top มาเยอะมากกุ้งหอยหมึกปูแนะนำมากว่านี้คือต้องสั่งก็นี่น่ากินมากทุกคนกุ้งอบชีสสายสเต็กมาทางนี้เลยเป็นสเต็กคู่หูไก่กับเนื้อออสซอสที่เขาให้มาทั้งสองอันแนะนำว่าให้ผสมกันอร่อยจะบอกว่าเนื้อคือดีมากทุกคนคือจานเดียวอิ่มได้เลยเพราะให้มาเยอะมากท้ายด้วยนี้ข้าวแกงกะหรี่วากิวแฮมเบอร์ข้าวแกงกะหรี่ที่แบบให้เลยว่าถูกต้องของข้าวแกงกะหรี่กินกับเนื้อแฮมเบอร์คือดีมากทุกคนท้ายด้วยของหวานเมนูไอติมร้านนี้เขาก็มีนะทุกคนเขาจะเปิดทุกวันเลยนะ
แนะ แล้ว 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 อยาก ปิด เป็น น้ำ ปิด ร้าน
จันทร์ถึงศุกร์ 11 โมงถึง 3 ทุ่มถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์
แต่
10 โมงถึง 3 ทุ่มนะ